สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้เราก็มาส่งรถที่ น่าจะเป็นบ้านทรายทองนะครับ อำเภอ นิคมคำสร้อยครับ จังหวัดมุกดาหารนะ เจ้าโปรเฟียออกงานเลยครับวันนี้ เพราะว่าหัวลากเข้าไม่ได้ครับ ต้องใช้ 12 ล้อเข้ามา ก็เลยต้องได้แบกมาจากศรีสะเกษเลย แต่น้ำหนักไม่เกินนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 22 ตัน เอ้ยไม่ใช่ 29 ตัน 245 กิโลนะครับ น้ำมันเทรลเลอร์เต็มถัง อาจารย์อ้าครับ ได้ทำการ ไปคล้อง ราดน้ำมนต์เรียบร้อยคำคำคูณคูณ เฮงเฮงรวยๆมัน อุ้ยแลนยากแห้งเส้นนี่
นะ
หลุมไหล
แม่นบอกโอ้แลนมาพิกับเว้ย
ว้า
นี่มันขึ้นได้
ไปแล้วแม่มันตำดากไปได้ละกูไม่ได้หรอวะ
โอ้ย เสียวอีกเลย2 ล้อใครจะเบรกดีแล้ว
ขสันก็สิว่ารถด่วนบ่
ทั้งวันล่ะ
บ่สั่นบ่ทันเลิกงามยามดีข้อใด
ว่าเอ็นโค
สั่งเบิ่ง29 ตันกว่า
นะ บ่เกินแม่นบ่
29 29 ตัน200 โล
แรงมาใส่ได้ ตัวเอาหยังไงเขา
ฮะ
นี่ละหากไส้มีไส้เป็นบ่คือ
ฮะ แม่น
หากไส้
จักสิมาหากอยู่ไสเด้อ นี่ไฟแบบนี้แจ้ง
นะ
แต่ยีใส่ไฟแบบนี้กูสาบ่กูสากลางคืนบ่หลอกตา บ่มั่ว นี่ LED แบบนี้
ทางแดงมันสิ บ่ลม
ฮะ
น่าจะบ่ลม มันเป็นทางเก่า
ถ้าบ่แคบบ่ลมถ้าแคบบ่ลม
ไปได้อยู่ดอกน่าจะ ค่อยๆไปเดี๋ยวเขาไปจังเบิ่ง เพราะทางมันแล่น
ต้องเบิ่งว่ามันแคบบ่ถ้าเกิดมันมินน่ะลม ถ้าเกิดบ่มินน่ะบ่ลม
รถอ้อยแล่นแบบนี้ บ่เอาออกใหม่เนี่ย แต่ว่าเป็นทางหลวงนะแต่ว่า
มีน้ำโจอยู่บ่
นะ
นะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันกันบ่ได้มันมีอีกทางนึงนะ บ่ไกล เครื่องยังแรก
340
เกียร์ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไม่นอกรอบมัน
เออหลอบมันมาเร็วอยู่
เออมาเร็ว
นี่ยังรถหนักเด้ รถเปล่าอะไรแย่ขึ้นเลย
เอาข้างวันไปขี่รถเหยียบนะ วันไปขี่เหยียบน้ำหนา
บ่แล้ว
รถอันนี้รถเผาจักตัน
รถเป่านี่เก่าตันกว่าไหลจนว่า
เอาตันกว่า
<laughs> เก่าตันหาเก่าตันเจ็ดนี่แหละ
โอ้ยย่นเขาว่ามันน้ำหนักโดนปีเลยเนาะ
มันไหลหางเอา
ย่นเขามา
แล้วมันเป็นเผาเดียว
เออเนี่ยเขาเดียว
แม่นแต่ กระเป๋าอยู่ในหน้ารถ นี่ครับวางเงินไปที่เรียบร้อย
ค่าเขาจะโอนเลย
ฮะ
ค่าที่เหลือโอน
ครับ
ไปก่อนนะ
ว่าเห็นลักว่าลักจ่อยมันบ่มั่นใจก็เลยมันมีโอลิงอยู่ก็เลยเปลี่ยนเลย มันบ่แน่ใจมันนะ
ดีแล้ว ดีแล้ว
มันมาสอกเบิ่งมันมีของบ่ดีก็เลย บ่ซั่นมันก็ดอกมาไว้ ค่ามาเปลี่ยนลักจ่อยแหละ
จำได้บ่ทางเรา อย่าหลงเลยถ้าตัวหลงมันเข้าไว้มันบ่เจอตัวมันจับทางออกมาเด้ จำได้แม่นบ่ทางบ้านนาอุดม
เลี้ยวซ้ายตลอดเลย
ฮอดสถานีก็โค้งขวาไปฮอดสามแยกเลี้ยวซ้าย
ว่าไงมา เออเลี้ยวซ้ายตลอด
ไปฮอดอนามัยอีกเลี้ยวขวา
ไปหอน้ำมัน
เลี้ยวขวาไปแล้วไปฮอดบ้านคึม ฮอดคึมห้ามซ้ายเด้ซ้ายฮอดดอนตาลตัวบนม่วงนี่เลย
พอใส่ก็
ฮอดถ้าฮอดบ้านคึมนี่ต้องเลี้ยวขวาเขาเรื่อง
เออ พอทางแง
ทางไง เลี้ยวขวาเขาเรื่อง
ถ้าจะเลี้ยวซ้ายไปใส่
นะ
เลี้ยวซ้ายไปใส่
ไปดอนตาลไปเลี้ยวขวาเขาเรื่องอันนี้บ้านคึม เออเห็นบ้านคึมเขาเลี้ยวขวา
ว่าไงมา
ไปฮอดเรื่องแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงเลยไป จับ GPS ไปก็ได้
ไปแล้วทำการลงเรียบร้อย ผมอาจจะได้ไปลงไม่ได้ลงก็ไปถ่ายข้างล่างครับเพราะว่าเนื่องจากว่า รถมันอยู่บนเนินครับล้ออยู่บนเนินครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยครับ มองเห็นกันไหมเนาะ นี่ก็เรามาลงในป่านะครับ ลงน่าจะเป็นงานหรือเปล่า โอ้มืดตึ๊ดตือเลยมองไม่เห็นเลย ส่งบริการส่งถึงที่ครับผม ทำทางกันเทเลอร์กลับรถหน่อย ใครสนใจแมคโครรุ่นไหนก็ติดต่อผมเข้ามาได้ครับ 0611234230 ครับ บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับผม นี่เอามาลงในเชิงเขานะครับ อยู่ในป่า อันนี้ทำงานคล่องมากครับ ระบบไฮดรอลิกดีมาก ลูกค้ามาดูเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวเลยครับ ก็ มัดวางมัดจำมาเลยบอกว่าชอบมากครับ หาไม่ได้แล้วแบบนี้วิ่งหารถทั่วประเทศมาแล้วครับ หารถไม่ได้ พอมาเจอคันนี้ก็ชอบใจใหญ่เลยครับ ตัวลงตัวเดินแรงครับ บิดตัวเอี้ยวตัวสบาย ใบแท็ก70 เซนนะ หนาพอดี เป็นใบกว้างพอดีนะครับ ไม่ใหญ่เกิน เวลาขึ้นเทรลเลอร์นี่ ขึ้นง่ายหน่อย เดี๋ยวจะลองเอาเทรลเลอร์ไปกลับรถ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครสนใจรถขุด รถแมคโครรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 061 นะ 1234230 ครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ <coughs> เพราะผมใช้แค่เบอร์เดียว เดี๋ยวผมต้องถอยรถก่อน แต่ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มีอะไร ที่จะปรึกษาหรือว่า เกี่ยวกับ สำหรับมือใหม่นะ ก็รับให้คำปรึกษาเหมือนกันครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 0611234230 นะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ